ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย บัดนี้ถึงวาระ จะขึ้นปีใหม่ ข้าพเจ้าขอส่ง ความปรารถนาดี มาอวยพร แก่ท่านทุกๆคน ให้มีความสุข ความเจริญ และความสำเร็จ สมประสงค์ ในสิ่งที่ปรารถนา ความปรารถนาของทุกๆคน คงไม่ แตกต่าง กันนัก คือ ต้องการให้ตนเอง มีความสุข ความเจริญ และให้บ้านเมือง มีความสงบ ร่มเย็น ในปีใหม่นี้ จึงขอให้ท่านทั้งหลาย รักษาสุขภาพ กายสุขภาพจิต ให้สมบูรณ์แข็งแรง เพื่อให้ สามารถปฏิบัติ หน้าที่ ได้เต็มกำลัง ข้อสำคัญ จะคิดจะทำสิ่งใด ให้นึกถึง ส่วนรวม และความเป็นไทย ไว้เสมอ งานของตน และ งานของชาติ จะได้ดำเนินก้าวหน้าไป โดยถูกต้อง เที่ยงตรง ไม่ติดขัด และ บรรลุถึงประโยชน์ เป็นความสุข ความเจริญ และความสงบร่มเย็น ดังที่ทุกคน ตั้งใจปรารถนา ขออานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงคุ้มครอง รักษาท่าน ทุกคน ให้ปราศจาก ทุกข์ ปราศจากภัย ให้มีความสุขกาย สุขใจ ตลอดโศกหน้านี้ โดยทั่วกัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานสคสพุทธศักราช 2557 แก่ประชาชนชาวไทย สคสพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2557 นี้ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฉลองพระองค์สากลสีน้ำเงินเข้ม ทรงผูกเนคไทสีเขียวอ่อน มีลวดลาย เข้าชุดกับผ้าปักพระกระเป๋า ฉลองพระองค์ชั้นในเป็นเชิ้ตขาว ฉลองพระบาทสีดำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประทับพระเก้าอี้สีขาว หน้าพระแกลหรือหน้าต่าง ณ พระตำหนักเปี่ยมสุข วังไกลกังวลหัวหิน ทรงฉายกับคุณทองแดง สุนัขที่ทรงเลี้ยงมาตั้งแต่ปี 2541 สวมเสื้อสีเหลือง หมอบอยู่แทบพระบาทด้านขวา ด้านขวาบนมีตราพระมหาพิชัยมงกุฎประดับ ส่วนด้านซ้ายมีผอบทองประดับ ด้านล่างของผอบทองมีตัวอักษรสีเหลืองข้อความว่า สคส 2557 และตัวอักษรสีส้มข้อความว่า สวัสดีปีใหม่ ด้านขวาใต้ตราพระมหาพิชัยมงกุฎมีข้อความภาษาไทยพิมพ์ด้วยตัวอักษรสีฟ้าว่าขอจงมีความสุขความเจริญและข้อความภาษาอังกฤษพิมพ์ด้วยตัวอักษรสีเขียวเข้มว่า Happy New Year 2014 ด้านล่างของสคส.มีแถบสีเขียวเข้มมุมล่างขวามีข้อความกส9ปรุง 0609 31 ทค56พิมพ์ที่โรงพิมพ์สุวรรณชาติทพรหมบุตรผู้พิมพ์โฆษณา Printed at the สุวรรณชาติ Publishing D พรหมบุตร Publisher กรอบของสคส.พระราชทานฉบับนี้เป็นภาพใบหน้าคนเล็กๆเรียงกันด้านซ้ายและด้านขวาเรียงกันด้านละ3แถวส่วนด้านบนและด้านล่างเรียงกันด้านละ2แถวทุกหน้ามีแต่รอยยิ้ม